สวัสดีครับสำหรับบทเรียนต่อไปนะครับหลังจากที่เราฝึก Liberty นะครับหรือการยืนขาเดี่ยวนะครับกับบริเวณบันไดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งจะสอนให้เรารู้เกี่ยวกับท่าการเกร็งขานะครับผมแล้วก็เก็บสะโพกนะครับวันนี้นะครับเราจะมาฝึกนะฮะยืนในส่วนของหน้าขานะครับหรือ lunge ก่อนครับอันแรกนะครับให้ย่อนะครับทำขานะครับใน position lunge นะครับผมนั่นหมายถึงว่า งอเข่าข้างหนึ่งนะฮะแล้วเอี้ยวมาจากนั้นนะครับให้นะครับย่อนะครับฝ่าขานะครับด้านหนึ่งนะฮะนะครับแล้วก็การจับนะครับผมนะฮะมือนะฮะตอนนี้นะครับลองครับอันนี้ผิดนะครับจับนี่นะครับแล้วก็ลองหัวเข่าล็อกครับขึ้นไปนะฮะจากนั้นก็ก้าวขึ้นมาครับ นะฮะ spotter ส่งครับแล้วก็ล็อกนะครับทำเป็นท่า Liberty นะครับผมนะฮะอันนี้ฝึกทรงตัวด้านล่างก่อนนะครับผมนะจะเห็นได้นะครับว่าไม่ยากมากนะฮะหลังจากนั้นนะครับเมื่อได้เสร็จก็ลงมาครับผม อ่าอีกครั้งนะครับอ่าเอาใหม่ครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ชักห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะฮะนะจะสังเกตว่าครับว่าด้านข้างนะครับเข่าจะต้องล็อกนะครับผมสะโพกนะฮะปลายเท้า point นะครับผมแล้ว body ตัวตรงนะครับ straight นะครับ arm ขึ้นเพื่อการทรงตัวนะครับผมนะฮะจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรา สามารถทำบริเวณหน้าขาได้ง่ายนะครับก็จะง่ายต่อการขึ้นในระดับสูงนะครับครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ